เรื่องสั้นเขย่าขวัญชุดผีหลอก บทที่หนึ่ง ฆาตกรโรคจิต ตายแล้ว น่ากลัวจังเลย ฉันรีบยื่นมือไปหมุนปุ่มวิทยุรถยนต์รุ่นโบราณเพื่อจูนหาสถานีใหม่ แต่ข่าวก็เหมือนกันทุกสถานี ฉันลองเลือกคลื่น เอ เอ็ม ไม่มีอะไรดีขึ้น ทุกสถานีกระจายเสียงเรื่องเดียวกันหมด ฉันเผลอกัดเล็บขณะฟังข่าว ประกาศจากกรมตำรวจ โดยขณะนี้ได้ปรากฏว่ามีฆาตกรโรคจิต เป็นชายวัย สามสิบสี่ ปี ผิวดำแดง สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร หลบหนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ป่วยเป็นโรคจิตร้ายแรง เคยทำฆาตกรรมมาแล้ว สิบสาม ราย จึงอาจเป็นอันตรายต่อประชาชนทั่วไปได้ ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามจับตัวฆาตกรดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ฉะนั้นในระหว่างนี้จึงขอให้ทุกท่านอยู่แต่ในเคหสถาน และหากพบเบาะแสใดๆ ให้แจ้งที่หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง ทันที ขอได้ตรวจสอบรูปพรรณสันฐานบุคคลดังกล่าว ได้ทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ซึ่งจะแพร่ภาพถ่ายของ ฉันรีบปิดวิทยุ ทำไมรัฐบาลจึงยอมให้ข่าวน่ากลัวอย่างนี้ มาออกช่องทางวิทยุโทรทัศน์เปล่าๆอยู่ได้ ฉันคนหนึ่งละที่เสียประสาทกับข่าวบ้าๆนี่ ก็ฉันไม่มีโทรทัศน์ติดรถที่จะเปิดดูหน้าตาของไอ้ฆาตกรบ้าคนนี้ด้วยสิ และหญิงแก่อย่างฉันก็จำต้องขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวซะด้วย ฝนตกหนักยาวนานต่อเนื่อง ทำให้ฉันต้องประคองรถไปอย่างเชื่องช้า แม้จะเพิ่งห้าโมงเย็น แต่ท้องฟ้าก็มืดครึ้มน่ากลัว แถมกระจกหน้ากระจกข้างและหลังก็ฝ้าไปด้วยหมอก ฉันต้องเอาผ้าเช็ดฝ้าที่กระจกด้านในให้เป็นวงๆ พอเห็นทางได้ เกือบสองชั่วโมงแล้วที่ฝนกระหน่ำอย่างหนัก จนทำให้ฉันต้องใช้เวลากว่าชั่วโมง เพียงเพื่อจะมาได้แค่พุทธมณฑล ถ้าทำความเร็วได้เพียงเท่านี้ คงดึกแน่กว่าจะถึงกาญจนบุรี อากาศก็เย็นจนสั่นเป็นระยะ ที่จริงฉันน่าจะหยุดพักที่ศาลาข้างทางที่ไหนสักแห่ง แต่ข่าวฆาตกรโรคจิตนั่นทำลายประสาทฉันอย่างแรง ฉันยอมคลานไปเรื่อยๆดีกว่าที่จะลงจากรถ แล้วถูกมันบีบคอตาย ฉันอดอนาถใจไม่ได้ ทำไมสาวแก่ทึนทึกอย่างฉันต้องมาระเหเร่ร่อนอยู่ลำพังอย่างนี้ ฉันมองดูเกวัดน้ำมันแล้วก็ใจหาย ตายแล้ว ฉันไม่ได้ตรวจดูน้ำมันตอนออกจากกรุงเทพ เข็มชี้ที่ตัวแดงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ทันใด เครื่องยนต์ก็กระตุกเบาๆ ฉันเผลอกรีดร้อง พระเจ้าช่วย อย่าเพิ่งดับตอนนี้เลยได้โปรดเถอะ ฉันปวดฉี่ขึ้นมากระทันหัน เครื่องยนต์สำลักอีกครั้ง อาจจะเป็นเพราะความชื้น ฝนบ้าเอ้ย หยุดตกสักทีเถอะ ฉันพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเพราะความชื้น เดี๋ยวก็หาย ฉันเผลอถูฝ้ากระจกด้วยมือข้างซ้ายที่สั่นเทา เพื่อมันจะช่วยให้เห็นปั๊มน้ำมันข้างทางที่ไหนสักแห่ง แล้วเครื่องยนต์ก็เริ่มกระตุกอีกครั้ง คราวนี้มันกระตุกทีๆ ฉันหักเลี้ยวรถเข้าข้างทาง มีตึกแถวเก่าๆอยู่ริมถนน ฉันรีบไต่ขอบทางนำรถเข้าหลบฝนที่นั่น พยายามจอดใต้กันสาดตึก เสียงเครื่องยนต์ส่งเสียงคลืดคลาดแล้วดับลง ช่วยด้วยเถิด ช่วยหญิงแก่ที่น่าสงสารอย่างฉันด้วยเถิด น้ำใสอุ่นๆเริ่มปริ่มที่ขอบตา ฉันจะทำอย่างไรดี การนั่งนิ่งๆอยู่ในรถปิดล็อกทุกด้าน ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่ถ้าออกไปแล้วเจอไอ้ฆาตกรโรคจิตล่ะ ฉันอยากร้องไห้ คงไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ลงไปแล้วหาคนช่วยสักคน ฉันเปิดล็อกประตู ก้าวลงจากรถอย่างทุลักทุเล ร่มก็ไม่ได้เอามา ยังดี กันสาดชายคาตึกยังคงพอกันฝนได้ ฉันต้องหาใครสักคนมาช่วยดูรถ ก่อนที่มันจะมืดกว่านี้ มืดเหรอ ฉันเพิ่งสังเกตว่าตึกแถวนี้ไม่มีไฟเปิดไว้สักดวง ช่วยลูกช้างด้วยเถิด มันเป็นตึกร้างโทรมๆแท้ๆเลย มีแต่เสียงลมพัดผ้าใบผึบผับ กับเสียงลูกกรง แล้วก็เต็มไปด้วยหยากไย่ ทำให้รู้ว่าตึกหลังนี้ตายแล้ว มันตายแล้วจริงๆ แม้แต่ต้นไผ่ริมชายคาก็ยังลีบเกร็งเป็นสีน้ำตาล ยืนตายซากอยู่ในกระถางลายมังกรราคาถูก ลมเย็นพัดไอฝนถูกต้นคอจนขนลุก ฉันรีบเดินไปส่องดูที่ลูกกรงเหล็ก เพื่อจะเจอใครบ้าง แล้วฉันก็เห็นมัน ไม่ใช่สิ เห็นเขา ผู้ชายร่างใหญ่หนวดเครารุงรัง ในชุดหมีสีน้ำเงินสกปรกซอมซ่อ เหมือนพวกช่างซ่อมรถ มือถือประแจปากตายใหม่เอี่ยม เขานั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนผุพัง ในหลืบเหล็ก ที่ช่วยกันฝนได้ดี ในตาจ้องมองฉันไม่กระพริบ ฉันถอยกรูดไปติดประตูรถ มือรีบคว้าปุ่มเปิดประตูรถ ฉันบีบมันอย่างแรง เสียงดังกึก แต่มันก็ไม่ยอมเปิด ให้ตายเถอะไอ้รถเฮงซวยเอ้ย ทั้งเก่าทั้งพิการ ฉันเขย่าประตูอย่างแรงจนมือไม้สั่นไปหมด กระเพาะปัสสาวะหดเกร็งจนฉี่จะเล็ดออกมาแล้ว มันมายืนอยู่ข้างหลังฉันอย่างเงียบกริบ ฉันสะดุ้งเฮือก ฉี่ทะลักออกมาหน่อยหนึ่งจนอุ่นที่หว่างขา คอแห้งฝืด มันเอาเราแน่แล้ว ฉันรับรู้ได้จากเสียงประแจปากตายกระทบกันดังกริกด้านหลัง กลิ่นเหล้าผสมกลิ่นเหงื่อโชยจากตัวมัน ฉันปวดท้ายทอยหนึบๆ ลมเย็นพัดวูบจนขนอ่อนที่ท้ายทอยตั้งชัน มันต้องตีฉันตรงนี้แน่นอน ฉันรู้แล้วว่าความรู้สึกของคนใกล้ตายเป็นอย่างไร รถเสียเหรอ เสียงมันแหบพร่ากลิ่นเหล้าราคาถูกโชยเข้าจมูก ฉันรีบหันตัวไปเผชิญหน้ากับมัน มือจับแน่นที่ที่ประตู ฉันลองเปิดบีบมันดูเผื่อว่ามันจะเปิดออก ประตูมันล็อกไม่เห็นเหรอ ฉันหันไปดูประตูรถงงๆ จริงด้วย ฉันล็อกประตูทุกบาน เพราะกลัวใครจะผุบเข้ามาในรถตอนติดไฟแดง มีแต่ประตูด้านคนขับเท่านั้นที่เปิดทิ้งไว้ตอนฉันลงจากรถตะกี้ เสียงประแจปากตายขยับดังกริก ทำให้ฉันรีบหันกลับไปเผชิญหน้า มันยกประแจเข้ากับมืออีกข้างเป็นจังหวะ กริก คริก คริก ฟังข่าวบ้างหรือเปล่า มันลากเสียงช้าๆ ฉันพยักหน้า ตาเบิกโพลง ฉี่ทะลักอีก จนได้กลิ่นฉี่ตัวเอง นี่ไง มันขยับประแจเหล็กในมือ นี่ไง คลิก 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 ลองเจอสิ หัวบุบแน่ <laughs> มันหัวเราะลำพองใจ ตาหลุกหลิก ฟันเหลืองเป็นคราบ เหมือนไม่ได้แปรงมาเป็นปี เสียงรถเหมือนน้ำมันจะหมด ไม่มีน้ำมันสำรองเหรอ มันขยับประแจ ในมือเป็นจังหวะชวนให้ประสาทผวา จริงสิ น้ำมันสำรอง น้ำตาปริ่มออกมาด้วยความดีใจอีกแล้ว ก่อนออกรถมา ฉันเห็นน้ำมันแกลลอนหนึ่งที่ท้ายรถ ฉันรีบวิ่งไปท้ายรถ ไขกุญแจเปิดกระโปรงท้ายด้วยมือสั่นเทา จนลูกกุญแจจะหัก มันมองด้วยความรำคาญ ทำท่าจะขยับตามมาท้ายรถ อย่าเข้ามานะ ฉันร้องเสียงแหบ ฉันทำเองได้ แล้วกระโปรงท้ายก็เปิดออก ฉันจ้องดูท่าทีมันอย่างหวาดระแวง รีบเอามือล้วงหยิบแกลลอนน้ำมันออกมาแล้วรีบปิดกระโปรงโครมทันที ท่อยางดูดน้ำมันล่ะ มันทำท่ารำคาญกับกิริยางกงกเงื่อนเงื่อนของฉัน รีบเปิดกระโปรง คว้าท่อยางแล้วรีบปิดโดยเร็ว มันยืนจ้องฉันอยู่ใกล้ๆ ขยับประแจในมือ ดังกริกกริกกริก ดูฉันไขฝาเปิดถังน้ำมัน ทำไมต้องมีกุญแจให้ไขมากมายจังเลย ฉันเริ่มมือสั่นอีกจนแทงกุญแจไม่เข้า มานี่ มันจับมือฉันไว้ ฉันรีบดึงมือออกอย่างขยะแขยง ฉี่เล็ดออกมาอีก มันแย่งกุญแจ ไขเปิดถังน้ำมันอย่างง่ายดาย โยนประแจเหล็กในมืออีก ข้างลงกับพื้น หยิบแกลลอนน้ำมันและท่อยางดูดน้ำมัน ไหลลมแคล่วคล่อง น้ำมันสีทองไหลเป็นสายลงในถัง ช่วยเติมความหวังให้กับฉันพร้อมไปด้วย เดี๋ยวฉันก็จะได้ไปพ้นจากตึกร้างบ้าๆนี่สักที มันปิดถังน้ำมันแล้วดึงกุญแจ รถแล้วไปยังที่นั่งคนขับ เสียงสตาร์ทรถดังแชกแชกนับสิบครั้ง มันบ่นพึมพำท่าทางหัวเสีย ตาขุ่นขมึงทึง หันมามองฉัน เสียงสบถหยาบคาย แล้วก็มีควันขาวอุ่นๆพ่นมาจากท่อไอเสีย เครื่องยนต์กระหึ่มเบาๆเรียบสนิท ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอก ฉันคงรอดพ้นไปสักที มันยังคงอยู่ที่นั่งบนเบาะคนขับ ไม่แสดงทีท่าว่าจะลงจากรถ ฉันเริ่มอึดอัด ไปด้วยได้เปล่า ฉันก็ติดฝนอยู่ที่นี่เหมือนกัน มันจับพวงมาลัยไว้แน่น ออกไปจากรถฉันเดี๋ยวนี้ ฉันระเบิดออกมาน้ำตาไหลพราก ไอ้ฆาตกร แกต้องเป็นฆาตกรแน่ๆ ตัวฉันสั่นสะท้าน ออกไปเถอะ ได้โปรด ปล่อยให้ฉันมีชีวิตรอดเถิด อย่าฆ่าหญิงแก่อย่างฉันเลย ท่าทางมันงงๆ แต่ข้ายอมขยับร่างยักษ์ออกมาจากรถ ไม่ให้ไปก็ไม่ไปสิวะ ไม่เห็นต้องตวาดกันเลย ตามันวาวโรด ท่าทางขัดเคือง มันจ้องฉันเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ แล้วมันก็หันตัวก้มลงไปหยิบประแจปากตายที่พื้น มันเอาแน่แล้ว มันคงโกรธที่ฉันไม่ยอมให้ขึ้นรถยนต์ไปด้วย ฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะสายเกินไป ไม่มีช่วงไหนจะเหมาะเท่ากับช่วงที่มันกำลังก้มร่างอีกแล้ว ฉันพุ่งตัวเข้าไปกระแทกมันจากด้านหลัง ร่างมันขมำเพราะไม่ทันตั้งตัว ฉันรีบคว้าประแจปากตายที่พื้น กระชับในมือแน่น ย่างเข้าหาร่างที่กำลังพลิกตัวขึ้นมา มันมองฉันด้วยสายตาเหลือกลาน โพะ ฉันฟาดมันสุดแรง มันยกมือรับ เสียงกระดูกหักดังกรอบ แขนขวาหักกลางห้อยลงทันที ฉันฟาดซ้ำอีกที่ขมับ เสียงดังโพละ เลือดทะลักออกทางจมูก ร่างฟาดหงายไปข้างหลัง แล้วกระตุกอย่างแรงเหมือนหมูถูกทุบ มันดิ้นโคมคราม เกือบจะสงบลง มันตายแล้ว ไอ้ฆาตกรโรคจิตที่เป็นเสนียดสังคม หญิงแก่อย่างฉันพิชิตมันได้แล้ว ฉันเปิดกระโปรงท้ายรถอย่างปลอดโปร่งใจ อาการปวดฉี่หายไปแล้ว ฉันลากร่างใหญ่ของมันอัดเข้าไปที่กระโปรงท้าย ในนั้นมีศพชายสองคนนอนคุดคู้อยู่แล้ว พวกมันล้วนแต่เป็นฆาตกรโรคจิตทั้งนั้นเลย ฉันขับรถต่อไปอย่างสบายใจ ฝนเริ่มซาลงแล้ว ฉันเอื้อมมือเปิดวิทยุฟังข่าวฆาตกรโรคจิตอีก พอดีเลย รายการวิทยุกำลังมีสัมภาษณ์หมอที่เป็นเจ้าของไข้เกี่ยวกับเจ้าฆาตกร ฉันฟังอย่างใจจดใจจ่อ จะได้เป็นข้อมูลค้นหาฆาตกรเพิ่มอีก ครับ เสียงหมอที่ฉันคุ้นเคย ฉันเห็นภาพของหมอแก่ๆผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชแว่นหนาเตอะ คนไข้คนนี้เป็นโรคจิตอย่างรุนแรง มีอาการที่เรียกว่าบุคลิกภาพเชิงซ้อน เวลาอาการกำเริบจะมีบุคลิกภาพเปลี่ยนไป คือชอบคิดว่าตัวเองเป็นหญิงแก่ แล้วก็คิดว่าคนรอบข้างจะทำร้ายตน ผู้ป่วยมักจะชิงฆ่าคนที่ตัวเองระแวง จากประวัติเขาเคยฆ่าคนมาแล้วติดๆกันถึงสิบสามคนในวันเดียว ผู้ป่วยชายคนนี้ ฉันเอื้อมมือปิดวิทยุอย่างขัดเคือง มีเด็กหนุ่มอายุราวยี่สิบสามปีโบกรถอยู่ข้างทาง ฉันชะลอรถ ไขกระจกลง เด็กหนุ่มเปียกมาลอกมาแลก ถุงทะเลใบใหญ่วางอยู่ข้างๆ ผมอาศัยไปด้วยได้ไหมครับพี่ชาย พี่ชายอะไรไอ้โง่ ฉันเป็นผู้หญิงนะ สงสัยมันจะต้องเป็นบ้าแน่เลย ฉันเริ่มปวดฉี่อีกแล้วล่ะ